哪里路，你有我情。 บรรยากาศดีดีบรรยากาศดีดีเฮ้ยใครวะเนี่ยหลวงพี่รุ่ลียังวัฒเทพทูชอบก็มีเว็บไซต์แล้วนะครับสามารถเติมโลบัคได้ทางเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้แต่ทางเพจก็ยังเติมได้เหมือนเดิมนะฮะยิ่งเติมเยอะเลทก็ยิ่งสูงบริการทั้งบัตรทูมันนี่และบัตรทวรลเลตเติมได้แล้ววันนี้อย่าลืมไปเติมกันล่ะผมว่าหลายคนต้องคิดแน่ๆพี่สินมึงเอาอีกแล้วอ่ะมึงเล่นแมปเดมอนสเลเยอร์อีกแล้วอ่ะมึงติดกันนั้นเลยเหรอนะครับก็ต้องบอกตามตรวว่าใช่ กูทิดมากๆเลยตอนนี้นะก็นะสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราอยู่ในหน้าเว็บเกมโลโบ็อกนะครับเราอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า Demon Slayer o n อ i น e ลนั่นเองแล้วภาคแรกอยู่ไหนวะกู <laughs> เคยเล่นภาคแรก่ปเนี่ยมันมันมีภาคสองเลยแล้วภาคแรกหายไปไหนวะหรือผมเคยเล่นภาคแรกไปแล้วผมก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับพา,าผมก็เล่นแมป Demon s l a y e r ที่เยอะมากๆนะเออผมก็พยายามเล่นนะครับหาแมปที่มันแบบ ดีที่สุดน่นะครับมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าอ้ยแบบนี้ดีนะแบบนี้ไม่ดีนะก็มาแนะนํากันสำหรับ Demon s l a y e อร์นะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมติด Demon S ล a y e r ขนาดไหนเดี๋ยวกูถ่ายคลิปไปดูนะทุกคนโอเคนะพร้อมนะ3 2 1นี่ครับนี่คือห้องของผมนะทุกคนนะและนี่คือนะครับกองสมุดนะครับมังงะนะฮะเดมอนสล a เยอร์เล่ม1ถึงตอนนี้เล่ม15นะครับตอนนี้ผมสั่งเล่ม16กับ17ไปกําลังมานะครับแล้วก็18กําลังจะออกแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีโมเดลนะฮะ เนซิกโก้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีไอเซนเดสึนะฮะมายืนตากพัดลม นับ R G B กันเลยดี่มุมอิฐหายเรามีทันจิโร่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆเมาส์ผมเลยพอสะบัดไปก็โดนมันแล้วมันก็ตกตายนะครับไม่ใช่แล้วนะฮะเนี่ยฮะประมาณนี้ฮะโอเคนั่นแหละฮะคร่าวๆเนี่ยคุณเริ่มต้นการเดินทางของอสูรหรือมนุษย์ถ้ามนุษย์ของคุณสามารถกลายเป็นนักฆ่าอสูรได้และถ้าหากคุณเป็นอสูรคุณก็จะได้เรียนรู้ทักษะของปีศาจนะครับการควบคุมนะฮะกด G จะเป็นการแบบสูรลมปราณนะครับแล้วก็จะใช้พวก Z X C V R ได้นะครับก็คือใช้ปราณต่างๆได้กด ถึงเส้นปะนี่คืออะไรวะมันจะเป็นการกําหนดทิศทางปะ M เมนูนะฮะ F เพื่อเป็นการบอก B เพื่อดําเนินการนะครับแล้วก็ปลานเกมนี้นะครับภาค2นี้แม่งเยอะมากๆดูฮะคะุณแม่งเยอะสัตว์ปลัดบอกเลยนะครับกูสนใจแค่ thunder นะครับปลานอันดีเท่านั้นเพราะกูชอบนะครับแล้วก็ตรงนี้คืออะไรน่าจะเป็นเรื่องของหน้ากากปะแล้วก็แน่นอนเกมพาสนะครับ ก็จะมีด้วยกัน4ตัวนะฮะก็คือเป็นพวกหน้ากากต่างๆนั่นเองซึ่งหน้ากากเนี่ยนะครับเกมนี้นะครับหน้ากากแม่งเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวเราด้วยนะครับเมื่อคุณใส่หน้ากาก,ากนี้เนี่ยคุณจะสูดลมหายใจของมันมันจะบัฟ15%ซนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะซึ่งผมขอเสื้อนี้แล้วกันนะครับส่วนอันตุกการเนี่ยของไอซาบิโตเนี่ยจะเพิ่มเรื่องของปานวาลีนั่นเองนะฮะโอเค ยาดใหยเยอะแล้วฮะเข้าไปในตัวเกมกันดีกว่าครับผม Let's go bit motherfucker ยินดีต้อนรับนะครับเหล่านักฆ่าอสูรทุกท่านเลยนะฮะอยู่ผมซีนับผมจากช่อมุกมาชาแนลนะฮะเราอยู่กันใน Demon s l a y e r o อ l i n e นไลน์นั่นเองนี่ครับนะเข้ามาตอนแรกเขาบอกว่าให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเป็นเพศไหนใช่ไหม F คือผู้หญิง M คือผู้ชายส่วนมันจะชูตติ้งนะครับหรือว่าสุ่มให้เรานะครับว่าเราจะเป็นมนุษย์หรือเราจะเป็นเดมอนขอเป็นเดมอนไม่ใช่ขอเป็นมนุษย์ละกันนะครับผมว่าเป็นมนุษย์น่าจะดี เดมอนเนี่ยจริงๆมันก็มีอะไรให้เราทําหลากหลายละกด M ไปเลยนะครับจอ,อยไปปุ๊บดูยังไงว่าเฮ้ยพี่ผมเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์กด M ขึ้นมานะครับมันจะบอกตรงนี้ว่าคุณจะเป็นฮุแมนหรือเป็นเดมอนเอาจิงกูก็เล่นไม่เป็นหรอกนะเข้ามาเนี่ยโอ้โหหน้าหน้า U I ก็ทําออกมาได้อลังการมากเลยนะครับคุณคว่าแบบมัลลเดอร์นะแดงมาเลย นะครับแล้วตอนนี้เกิดที่ไหนวะเนี่ยให้เป็นที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับเขากำลังหัวดกเดมอนอยู่นะนั่นคือนักดาบพิฆาตอสูนส่วนผมก็ต้องวิ่งเข้าในเมืองก่อนนะครับนะก็จะเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดตดมใครกันด้วยนะครับเพื่อให้พลาดคลิปโดอใหม่ๆนะครับอย่างแรกเราต้องวิ่งเข้าในเมืองก่อนเพื่อไปเป็นนักดาบอสูนนั่นเองนักล่าสูนนั่นเองโอเคถึงแล้วนะมันถึงง่ายจังวะแมปก็ทําออกมาได้ค่อนข้างจะกลางๆนะครับไม่ได้สวยมากแต่ก็พอเล่นได้แหละนะไม่ใช่พอเล่นได้เล่นได้เลลยห อาจจะมีแบบหน่วงนิดนึงนะครับจริงเฟรมเรตตอนนี้ของผมไม่ถึง60นะครับจะมาสอนก่อนละกันสลับคนที่เป็นมนุษย์นะฮะใครที่อยากจะเข้าจะเป็นอาสูรนะครับให้มาที่ไอมูซันมัตเตอร์ฟเกอร์หรือว่าไมเคิลแจ็กสันนะครับคุยกับมันแล้วเราก็จะได้เป็นอาสูรนะครับส่วนใครจะเป็นนักดาบพิฆาตอาสูรหรือว่าเดมอนสเลเยอร์ให้มาคุยกับนี่เลยฮะเขาเรียกอะไรนะมัช่างมันเถอะนะครับคุยไปเลยละกันคุณอยากจะเป็นเดมอนสเลเยอร์ใช่ไหมวลคัมตูเดมอนสเลเยอร์นะขอบคุณครับโอเค เรียบร้อยฮะเท่านี้เราก็ได้เป็นนักล่าศูนแล้วนะครับโดยไม่ต้องไปสอบหาเยว่อะไรเลย <c oughs> เป็นแบบที่เป็นนักล่าศูนได้ง่ายมาก่ <c oughs> มันชุดเซนนิสสอเวอร์ชั่นสีน้ําเงินเราก็มีดาบนิชิรินเลยแหละเนี่ยโอ้โหอย่างเทพนะับขอฟันดิ๊บจิ๊บจิบบ๊บนะครับมันจะมีฟันสองรูปแบบนะครับก็คือฟันปกตินะับแล้วก็มีแทงแชปแบบนี้นะฮะโอ้โหอย่างเท่นะครับส่วนเรามีปลาหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะผมว่าเราต้องไปฟาร์มก่อนแหละนะครับกดเอ็มขึ้นมานะครับตอนนี้เราเป็น เวิดเนมซาตุรุโอเคโอกูมีทั้งชื่อจริงและชื่อนามสกุลเลยนะแบบมนดูแบบนงนงนิดนึงนะผมว่านะแบบมันดูแบบไม่รู้ดินะครับเฟมเรตไม่งน้อยแปลกๆโอเคตรงนี้คืออะไรตรงนี้น่าจะเป็นที่รับปานปะผมก็ไม่แน่ใจกันแล้วกูซื้อหน้ากากมาแล้วแล้วมันกดใส่ยังไงวะเออทุกคนประเด็นคือกูซื้อหน้ากากมาแล้วมันกดใส่ไงโอเคเดี๋ยวเราลองไปหวดกับอสูรดีกว่านะครับนี่คืออะไรอ่ะเขาคือใครพ่อของพระเอกปะเนี่ยเอ้จ้เฮ้ยโอ้โห มาถึงแม่งเผากูเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไอ้เชีย่ยอะไรวะนะห้าพันลวะกูตายเลยกูตายเลยมึงคืออะไรเนี่ยมึงปดัดคอกูทำไมเออโอเคนะฮะตอนนี้กูกลายเป็นแบบนี้แล้วเฮ้ยที่นะเนี่ยเออเมื่อตัวละครกบผมกลายเป็นนักล่าสูงเนี่ยมันที่ขนาดนี้เลยอุ้ยเออขออยู่ร่างนี้แล้วกันตอนนี้เนี่ยฮะเราขึ้นมาอยู่บนภูเขาเฮ้ยตรงนั้นมันใครอะมันมีคนยืนอยู่ตามภูเขาเยอะเลยนะ,ะแบบนี้มันปีนได้ไหมหน้าตาอย่างเซนนิสสอเลยอะตัวนั้นอะผมว่าน่าจะเป็นเซนนิสสอนะเราไปหาเนสดีกว่า เราน่าจะตกไปไม่ตายโอ้โหไม่ตายก็บ้าแล้วเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่าผมว่าน่าจะขึ้นได้อุย้ยนะฮะเกมอย่างกับฟีลนิ่งนะครับอุย้ยนี่ไงมันเซนเนสือ่อโอ้โหท่านอาจารย์นะฮะผมมาเรียนแล้วท่านอาจารย์นายจบทันเดอร์จริงๆเหรอใช่ดินายต้องไปคิวเอ่ออสูรมาชักสามสิบห้าคิวโอ้โหสามสิบห้าคิวเลยเหรอสามสิบห้าคิวเลยเหรอโอเคต้องอ่าพวกอสูรนะฮะประมาณสามสิบหนะ้า ใช้ปลานอสันีนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลยไอ้จันเซียวอ่ะนะครับเออน่าใช่นะผมว่าแล้ะอสูรมันหายไปไหนหมดวะไปไหนกันหมดอ่ะครับอุ้ยนี่ไงี้ขารังหวดกันอยู่เลยนะเอ้ยขอด้วยดิครับอุ้ขอแจมขอแจมขอแจมเดมอนเดมอนเดมอนอุ้ยเฮ้ยทำไมมันฆ่ายากเงี้ยแต่ละตัวอุ้ยเออมันมีให้อัพสเตตปะเนี่ยแฮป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 อุ้ยเอาแล้วแม่งเล่นกูแล้วอุ้ยอุ้ยอันนี้อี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  เฮ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้วโอเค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 มึงอย่าฟันกูดิเฮ้ยมึงฟันอาสูรดิโอเคตายนะฮะได้หรือเปล่าวะเฮ้ยทำไมมันขึ้นเป็นสี่คิวเลยเฮ้ยแล้วเฮ้ยนำปานอะไรวะน่ะโอ้มาแล้วเดมอนเดมอนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นจรอจริงก็การฆ่าเดมอนค่อนข้างจะยากนะฮะสังเกตได้ว่าเลือดมันลดช้ามากเลยลดช้ามากๆนะครับนะฮะและเลือดกูแม่งลดอย่างเร็วลดเลือดมันลดอย่างช้าโอ้ยไม่คอมโบกูแล้ว เดี๋ยวนะมันกดอะไรบล็อกได้นะเอ๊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 เดี๋ยวลองดูฮะว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการตายเจ้านี่เอ้าเอาติดกระแผงติดกระแผงเอ้ยสวัดดีครับใช่เออสวัดดีฮะทำไมครับโอ้โอ้มึงช่วยฆ่ากูหรือมึงจะฆ่ากูเอ๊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 โอเคตายหาแล้วกูได้ปะเนี่ยแปดคิวแล้วทุกคนฆ่าตัวเดียวเหมือนได้สี่ตัวเ <c oughs> ด็ดดีเหมือนกันดีดีเนี่นี่ตรงนี้เป็นที่รับปานวาลีแน่ๆนะครับมาดูกันดีกว่าว่าตรงนี้จะให้เราคิวกี่ตัวนะร้ใหหาออไะ อะไรคือคือคืออะไรวะแต่ละปานก็มีเควสที่ต่างกันนะครับการที่เราจะได้นะโยว่างไงโยโย่ yo, yo. โอ้ยโอ้ยโยโย่เลยโยโย่ yo, yo. หลังกูเนี่ยโยโย่โอเคเดี๋ยวผมขอมันก็จะถามเรื่องของเอ่อไอ้นี่หรือเปล่านะฮะการได้ปานเฮ้ยกูจะตายทุกคนกูจะตายกูจะตายกูจะตายเยอะคือวูติดดินเลยนะฮะอ๋อชดกระแพงกันเลยีเดียวตายอย่างน่าอนาถอานาถชิบหายแล้วกูจะตื่นไหมเนี่ยฮะชาตินี้กูจะตื่นไหมตื่นแล้วโอ้ยนอนนิ่งเลยดูดาบดิปัก ด่าเพ่งปักหน้าท้องโอ้เดมอนแม่งลากศพกูมาแดกแล้วทุกคนอ๋อกูก็ว่าทําไมกูไม่ตายสักทีแม่งลากกูมาแดกในน้ําโอเคแล้วหน้าตาก,กูกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วกูชอบหน้าตาเมื่อกี้มากกว่ามันเท่หน้าใส่วาคิลี่ด้วยเคยเห็นนักดาบประสนใส่วาคิลี่เวล่โอเคนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดเกิดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเฮ้ยตรงนี้คือที่รับปานไฟนั่นเองเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะว่าเขาใช้เงื่อนไขอะไรบ้าง เขาบอกว่า20คิวจะได้สกิลนะฮะ20คิวเนาะไอเกมมันเอาจริงมันก็ถ้าดูดีๆมันก็ง่ายเหมือนกันนะผมว่านะเออแบบแต่ละปลานก็มีเควสเป็นของตัวเองนะครับปานอาสนีคือ3-5นะปานไฟ20นะครับก็น่าจะดูออกลแล้วแหละว่าว่าปานไหนแม่งเทพกว่าส่วนในบ้านนี้จะมีนะฮะนี่ลายนะครับที่คือเนสึโก้ทำไมตัวบวมจังเลยเนสึโก้ไปทำอะไรมาแดกเยอะเกินบอกแล้วอย่าแดกเยอะนะ จริงเด็กสกอเให้ดูแรงนะครับนะแงอัพของไฮบิดเดมอนไฮบิดเดมอนก็คือเดมอนที่อัปเกรดมาถือดาบได้นั่นเองนะครับก็คือลูกครึ่งน่าจะลูกครึ่งปะน่าใช่นะโอเคส่วนที่รับปารอื่นๆก็จะกระจายไปตามๆแมปนะครับแมปก็ถามว่าใหญ่ไหมผมว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับไม่ได้ใหญ่เหมือนแบบครั้งที่แล้วนะที่ผมเล่นในครั้งที่แล้วนี่มังใหญ่ชิบหานะครับเดินไปไม่มีที่สิ้นสุดกูเห็นนะฮะ กูเห็นไอ้ไอ้ปานสัตว์ป่ายืนอยู่เลยนะครับเพราะตรงนี้เป็นป่าใช่ไหมแล้วก็มีคนกาลังหวดกับเดมอนอยู่นะะเลือดมันน้อยหรือเปล่าน้าไม่งนั้นกูจะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ต้องพูดพาทำเพลงขวดเลยแล้วกันฮะเอ๊ะทำไมเดมอนมันหน้าตาไม่มีนะฮะไม่มีหน้าตาเปิงเปงเปิงเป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 งโอ้ยเอาโอ้ยโอ๊ยโอ้ยโอยโอยไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วโอกูตายกูตายแน่แล้วมันก็จับกูแดกแน่นอน แล้วกูฆ่าตัวตายไม่ได้ด้วยนะฮะต้องให้อสูรมาแดกนะครับมายืนทำไมยืนร้องไห้เอะงอยอะไรกูปะเนี่ยโอ้โหโอเคเฮ้ยเอ้ยอ๋อถ้าหากว่าอสูรไม่แดกเราเนี่ยเราจะลุกขึ้นใช่ไหมเราก็จะมีโอกาสแบบเออฟื้นคืนชีพนั่นเองแบบนี้กูวิ่งแล้วฮะทุกคนอยู่ทําไมล่ะครับไปละน่ะใช่เลยะฮะเออเห็นหัวมาแล้วนะครับโอเคนี่ลายไอเทน,นั่นนี่เนี่ยนะฮะคุยได้ปะ น่าจะยังคุยไม่ได้นะฮะโอเคแมปคร่าวๆผมว่าน่าจะมีประมาณนี้นะมันก็สนุกดีนะครับเล่นได้เพลินๆน,นะเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะต้องฟามนะครับเรื่องของไอ้นี่แล้วก็ไปรับป่านแล้วแหละนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตาป่านเกมนี้เนี่ยมันเท่ขนาดไหนนะมาดิมาดิมาด,มาเดิเอ้กระจอกอาตายตายแล้วตายแล้ว,ล,วลงไปชักเลยลงไปชักเลยนี่เอ่นี่ตายแล้วมึงตายแล้วจริงปะเนี่ยทำไมมึงดิ้นได้อ่ะมึงตายแล้วใช่ไหมไม่น่าไม่น่าจะต้องปัดคอนะโอเคเอา เลือดมันเพิ่มอ่ะเเลือดมันเพิ่มอ่ะทุกคนโอเคผมบอกค oh, ิวมีคิวมีคิวยังไงกูปาดหัวยังไงกูย,ยังไม่รู้เลยนะฮะกดบีอ๋อกดบี <c oughs> ดเว็นครั้งแรกที่อสูรต้องบอกวิธีการฆ่าที <c oughs> ่กูเล่นไม่เป็นกระดาษดีเล่นเ,ดดนเลย <c oughs> สุดยอดจริงๆนะโอเคกดบีในการปาดคอเองนะฮะตอนนี้โอ้เราได้มา12คิวแล้วฮะใช้ได้ครับผมใช้ได้โอเคสำหรับคลิปวโอน,นี้นะครับขอ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเป็นการอธิบายแล้วก็พาดูแมปแรกๆนะฮะยังไงเดี๋ยวถ้าถาใครสนใจเดี๋ยวจะมาเล่นต่อให้ดูแล้วกันนะครับใครอยากให้เล่นต่อนะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะเรื่องของปลานต่างๆนะครับโอเคสำหรับคลิปตอนนี้นะครับไปละนะฮะ